ย้อนกลับไปเมื่อหลายชั่วโมงที่แล้ว ก่อนที่จะปลดปล่อยมังกรชั่วร้ายออกมา ปู่ไคโอชินได้อธิบายแผนในการต่อสู้ให้ฟังว่า การต่อสู้กับไอซ์และมาเบิลที่ผ่านมาทำให้โลกได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก และการต่อสู้ครั้งต่อไปจะรุนแรงและโลกอาจต้านทานความรุนแรงนั้นไม่ไหว ปู่จึงคิดจะให้พวกโกฮังไปต่อสู้กันที่ดาวดวงอื่นแทนโลก โดยจะให้คิบิโตะไคใช้วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติพาไป พอมังกรชั่วร้ายแยกออกมาเป็นมังกรทั้งเจ็ดแล้ว เราจะใช้ดราก้อนเรดาร์ในการค้นหาตัวพวกมันและพาพวกมันไปสู้กับพวกเราแบบหนึ่งต่อหนึ่ง สถานที่ต่อสู้ก็มีดาวเคราะห์ชุน โลกปีศาจ ดาวเคราะห์คัชชิน ดาวเคราะห์มุชิน และโลกไคโอชินแห่งนี้ มีสถานที่อยู่ห้าแห่งแต่มีมังกรเจ็ดตัว โกฮังกับเบจิต้าจะต้องสู้กับมังกรสองตัวในคราวเดียวกัน ผนึกมังกรชั่วร้ายที่คลายออกมันถุยโกคูออกมา เขายังหายใจอยู่ ตอนนี้มังกรชั่วร้ายได้เป็นอิสระจากโกคูแล้ว ถ้ามังกรชนะในครั้งนี้ได้ เขาจะเปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นนรก ตอนนี้พลังของมังกรได้เพิ่มขึ้นมากมาย เขาจะแสดงความหวาดกลัวให้ดู ทำให้ทุกคนต้องยอมจำนนต่อหน้า แล้วมันก็แยกร่างออกเป็นมังกรทั้งเจ็ดตัว พุ่งไปยังทิศต่างๆทั่วโลก คิบิโตะไคจะส่งโกเทน ทรัง โกฮัง อุบุ และเบจิต้าไปยังดาวเคราะห์ต่างๆ เพื่อทำตามแผนที่วางไว้ แล้วคิบิโตะไคกับกิวก็จะออกไปตามหามังกรที่ชั่วร้ายกัน มังกรตัวแรกอยู่ที่เมืองทางตะวันออก คิบิโตะไคก็วาร์ปมังกรตัวนั้นไปหาโกเทนทันที มันคือบอลห้าดาวอูชินรอน ผู้ที่เกิดมาจากพรที่ขอให้พวกมนุษย์ที่ถูกเซลล์ฆ่าตายฟื้นคืนชีพ โกเทนพุ่งเข้าไปซัดซุปเปอร์อูชินรอนก่อน แต่มันก็กันเอาไว้ได้ แล้วทั้งคู่ก็เข้าซัดกัน อูชินรอนกระโดดขึ้นไปบนฟ้า โกเทนจึงปล่อยพลังคลื่นเต่าที่ซึ่งอูชินรอนปัดออกไปได้ แล้วทั้งคู่ก็เข้าซัดกันต่อ อูชินรอนปล่อยแกลนแคนนอน โดนโกเทนเข้าไประเบิด แต่เขามาอยู่ข้างหลังอูชินรอน การอุ่นเครื่องจบลงเพียงเท่านี้ เขาเอาจริงเลยละกัน อูชินรอนก็เบ่งพลัง พลังก็มีมากขึ้นกว่าเดิม โกเทนก็เอาบ้าง เขาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าสอง การต่อสู้ชักจะสนุกขึ้นซะแล้วสิ โกเทนเขาไปโจมตีอูชินรอน ซัดเข้าไปที่หน้าแล้วเตะซ้ำ อูชินรอนก็พุ่งเข้ามาทุบโกเทนลงไปที่พื้น โกเทนโผล่ขึ้นมาจากหลุม รวบรวมพลังคลื่นเตา อูชินรอนเตรียมบอลเพลิงตอบโต้ พลังทั้งสองเข้าปะทะกันจนสลายหายไป อูชินรอนนั้นแข็งแกร่งจริงๆ โกเทนไม่มีทางเลือกแล้ว จำต้องงัดเอาท่านั้นออกมาใช้แล้ว โกเทนใช้ท่าไม้ตายมัดเทพมังกร พุ่งเข้าไปต่อยพุงของอูชินรอน จนทะลุออกมาจากด้านหลัง ก่อนที่มันจะระเบิดตัวแตกตาย แล้วรอยร้าวของดราก้อนบอลก็กลับมาสมานดังเดิม ทรังรับรู้ได้ว่าโกเทนเอาชนะมังกรได้แล้ว ต่อไปจะเป็นตาของเขา แล้วตอนนี้ก็จบลง